นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างนำหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรี เข้ายื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เพื่อขอย้ายสถานที่จัดงานสุดยอดของดีเมืองจันท์มหัศจรรย์ทุเรียนโลกในปีหน้าค่ะ หลังจากการเข้าดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีของนายสามารถลอยฟ้าตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนเป็นต้นมา มีภาคส่วนต่างๆในจังหวัดจันทบุรีต่างเข้าร่วมแสดงความยินดีในการเข้าดำรงตำแหน่งใหม่อย่างต่อเนื่อง ในช่วงเช้าวันนี้ที่ห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ศาลากลางจังหวัด นายวัลลภตั้งรักษาสัตว์ในฐานะประธานสันนิบาตเทศบาลเมืองจันทบุรีพร้อมหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาทิ นางสุกันดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี นายณัฐวัฒน์เรืองชัยโชค นายกเทศมนตรีตำบลพลับพลานารายณ์ นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง และคณะผู้บริหารเทศบาลจำนวนมาก ร่วมแสดงความยินดีในฐานะที่นายสามารถลอยฟ้า เข้าดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีคนใหม่พร้อมกันนี้นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรี ได้เข้ายื่นหนังสือต่อนายสามารถลอยฟ้า ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เพื่อขอย้ายสถานที่การจัดงานสุดยอดของดีเมืองจันท์ มหัศจรรย์ทุเรียนโลกในปีหน้า เนื่องจากการจัดงานที่ผ่านมาภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีความเห็นตรงกันว่าการจัดงานไม่บรรลุวัตถุประสงค์ เช่น ช่วงเวลาการจัดงานไม่ตรงกับฤดูกาลผลไม้ของจังหวัดจันทบุรี นักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดไม่มีที่จอดรถ เนื่องจากพื้นที่คับแคบ และสินค้าส่วนใหญ่ไม่ตรงกับแนวคิดการจัดงาน มีแต่เฟอร์นิเจอร์ไม้และของเด็กเล่น จึงมีแนวคิดร่วมกันว่าจะขอย้ายสถานที่จัดงานสุดยอดของดีเมืองจันท์ มหัศจรรย์ทุเรียนโลกในปีหน้า จัดที่ศูนย์ปฏิบัติราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี แยกคลองทราย ถนนสุขุมวิท
อึดอัดใจแทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่ง ส่วนมากนะฮะก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยในการจัดงานมหกรรมวันทุเรียนโลกนะฮะที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองจันทร์นะครับ เนื่องจากไม่ สะดวก หลาย ๆ อย่างนะฮะเช่นเรื่องการจราจรนะครับติดขัดอยู่ในเมืองจันทร์อยู่แล้ว แล้วก็ทัวร์นะฮะรถทัวร์ก็เข้ามาไม่ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วรถทัวร์เนี่ยอยากจะเข้ามาแต่เข้ามาไม่ได้ ก็อยากจะมาเที่ยวงานนะครับ และอีกอย่างคือไม่ค่อยตรงกับหน้าผลไม้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่จัดกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็คือ ผลไม้ก็ไม่ค่อยมีนะครับยังไม่ออกเต็มที่ ส่วนทุเรียนก็ไม่ได้คัดสรรมานะฮะที่บอกไม่ได้คัดสรรมาก็คือเป็นทุเรียนตอนนี้ของจังหวัดจันทบุรีเราเนี่ยส่งออกต่างประเทศซะส่วนมากนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทุเรียนประมาณแก่ความแก่ประมาณ 70-75% นะครับ ซึ่งถ้าเราคนไทยเนี่ยจะ นิยมรับประทานเนี่ยต้องเป็นทุเรียนแก่ 8-90% ขึ้นไปนะครับ ความรสชาติความหอมหวานอะไรเข้มข้นอะไรเงี้ยมันจะดีกว่าที่ทุเรียนที่ส่งไปต่างประเทศนะฮะ ซึ่งก็หลาย ๆ อย่างนะฮะแล้วก็ในงานก็ไม่ค่อยมี ผลไม้ขายมีแต่เฟอร์นิเจอร์มีแต่ สินค้าโรงงานทั่วไปนะครับแล้วก็มีพวกรถบัมมีพวกจิงโกะมีปลาเป้าอะไรเงี้ยซะส่วนมากนะครับซึ่งไม่ตรงวัตถุประสงค์ของการจัดงานวันทุเรียนโลกหรือมหัศจรรย์วันทุเรียนโลกนะครับวันนี้ผมกับคณะท่านนายกนะฮะเมืองและก็ท่านสจเมืองทั้ง7ท่านนะครับท่านสมาชิกสภาจังหวัดทั้ง7ท่านแล้วก็ท่านนายกในเขตอำเภอเมืองก็ได้มายื่นหนังสือกับท่านผู้ว่าขอให้จัดงานเที่ยวหน้าเนี่ยขอให้ไปจัดที่อบจ.แล้วก็จัดให้สมกับว่าเป็นงานมหัศจรรย์วันทุเรียนโลกนะครับก็ ท่านผู้ว่าก็รับปากนะครับว่าจะดำเนินการให้โดยวันนี้ท่านผู้ว่าก็จะไป พูดคุยกับท่านนายกอบจ.ท่านนายกอบจ.ท่านก็เบื้องต้นผมก็ได้พูดคุยมาล่วงหน้าแล้วท่านก็ไม่มีปัญหานะครับทางตัวนายกเมืองจันทบุรีเองก็ไม่มีปัญหานะครับคือพร้อมที่จะสนับสนุนให้ย้ายวันนี้ท่านนายกเมืองจันทร์นะครับเมืองจันทิมิตรนะพระพานารายณ์นะท่าช้างนะครับแล้วก็ ทับพานะฮะ บางกระจะค่ายเนินวงทุกคนก็มาร่วมลงชื่อหมดนะครับว่าสนับสนุนให้ย้ายไปอยู่ที่อบจ.ครับเราวันนี้เรามาหาท่านผู้ว่านะครับยื่นหนังสือต่อท่านผู้ว่าก็คืออยากให้ได้คำตอบที่เร็วได้ไม่ได้นะครับเพราะถ้าได้เนี่ยถ้าโอเคถ้าทางจังหวัดโอเคอบจ.โอเคตอบรับนะครับก็ให้เร็วเพราะว่าเราจะได้ทำสื่อประชาสัมพันธ์อบจ.จะได้ตั้งงบประมาณนะเข้าเทศบัญญัติงบประมาณปีหน้านะฮะก็เลยมายื่นหนังสือให้ท่านผู้ว่าในวันนี้ท่านผู้ว่าก็รับปากนะบ่าย 2 โมงท่านผู้ว่าก็จะ ประชุม ร่วมกับนายกอบจ.นายกโจ้ของเรานะครับเรื่องนี้นะฮะ
ในการจัดงาน ของดีเมืองจันทร์มหัศจรรย์ทุเรียนโลกนะครับ ซึ่งมีแนวความคิดมาหลายปีกันแล้วก็เราก็รู้สึกอึดอัด กับในการจัดงาน ของดีเมืองจันทร์ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ครั้งที่ผ่านๆมา ก็อยากเห็นภาพของจังหวัดจันทบุรีที่จัดงานของดีเมืองจันทร์โดยเฉพาะเรื่องผลไม้นะครับ ให้อยากให้ได้เห็นงานที่จัดออกมาแล้วเป็นงานผลไม้ เห็นภาพเป็นผลไม้จริงๆนะครับ แล้วเป็นของดีของเมืองจันทร์จริงๆ ซึ่งแนวความคิดอันนี้ก็มาจากกลุ่มของนายกเทศมนตรีในเขตเมืองจันทร์นะครับ ในเขตอำเภอเมือง ซึ่งในนามของ ตัวแทนก็คือนายกเฉลิมพลสาคำได้ไปประสานกับท่านนายกโจ้นะครับ ท่านธนพลกิจการ ท่านก็ให้หารือกันปรึกษาแล้วก็มาเรียนท่านผู้ว่า ในวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ มาแสดงความดีกับผู้ว่าก็ได้ยื่นหนังสือ กับผู้ว่าว่าเราจะขอย้ายการจัดงานของดีเมืองจันทร์ไปที่อบจ.นะครับ ซึ่งภาพที่ผ่านๆมาก็ไม่อยากเห็นว่าเป็นงาน ขายเฟอร์นิเจอร์หรือปาลูกโป่งนะครับ ภาพออกมาถ้าจัดที่อบจ.เนี่ยภาพมันจะออกมาในเรื่องของ ในการที่จะจัดเนี่ยก็ให้เป็นรถโชว์นะครับที่เป็นประโยชน์กับชาวสวนจริงๆแล้วก็ให้ชาวสวนมาขาย ซึ่งหน้าอบจ.ใหม่นั้นเป็นทางผ่านนะครับก็ให้เป็นภาพผลไม้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เป็นงานแบบที่ผ่านๆ